ครับ เดี๋ยววันนี้มีเทคนิคนะครับ ดีๆ มาแนะนำเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีคนพอที่จะทราบหรือยังนะ ผมก็เพิ่งที่จะทราบเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ตัวนี้ เป็นแบตจากถ่านไฟฉายนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ ว่ามันไม่มีโวลต์แล้ว จะทำให้มันมีโวลต์นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้มีนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดู โวลต์อยู่ที่ 4.1 นะครับ นี่ เดี๋ยวมาวัดดูตัวนี้ วัดดูอีกตัวนะ ไอ้ตัวที่เสียนะครับ ตัวที่เสีย ตัวที่เสียไม่มีโวลต์นะครับ มันก็วิ่งแบบนี้เลย เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจนะครับ เรามาใช้เนี่ยครับ หัวไฟฉายเก่าครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดู นี่นะครับ ต่อแล้วนะครับ มีไฟ ตัวสีเขียวนะครับ มีไฟ เดี๋ยวไปดูตัวสีน้ำตาลบ้าง น้ำตาล ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกจะนูนๆ นะ นี่ครับ ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวจะทำว่า จะทำให้มันมีไฟนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆ นะครับ เอาไขควงเล็กๆ นะครับ ก็จิ้มนะครับ จิ้มไปที่รูข้างๆ เนี่ย จิ้มไปให้มันได้ยินเสียงลมออกนะครับ ได้ยินไหม ดังพุชนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามีไฟไหม โอเคครับ นี่ครับ นี่มีไฟแล้วนะครับ จากแบตที่ไม่มีไฟนะเมื่อกี้ ก็ถ้าใครดูในคลิปก็จะรู้นะครับ มีไฟออกแล้ว เดี๋ยวดูอีกตัว ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่มีไฟนะครับ นี่เทคนิคเหมือนเดิมนะครับ ก็จิ้มไปฝั่งขั้วบวกนะครับ นี่ครับ ขั้วบวก ขั้วบวกกันนี่นะครับ ขั้วบวกจุดนี้นะครับ จุดที่มันมีรูนะครับ ก็จิ้มไปให้มันได้ยินเสียงนะครับ โอ๊ย ตัวนี้ไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีไฟไหม ตัวแบตที่ใช้ได้นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ได้ก็คือต้องจิ้มไปแล้วมีอากาศออกมานะครับ มันถึงจะใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้เฉยเลย <laughs> ลองดูนะครับ ลองเอาไปใช้ดู